แม่ครับแม่มีวิธีในการดูแลรูปร่างตัวเองยังไงบ้างอะครับ
นะ อ๋อวิธีการดูแลนะคะก็คือหนึ่งก็คือออกกำลังกายค่ะแล้วก็อย่างแม่ก็เล่นพิลาทิสนะคะอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ4วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาทิตย์หนึ่งก็4วันวันละ1ชั่วโมงอะนะคะเราก็จัดสรรเวลาให้ได้ค่ะถ้าสมมติว่าอาทิตย์ไหนมีมากกว่า4วันก็เล่นค่ะ5วัน6วันก็เล่นกันให้ตายกันไปข้างหนึ่งเลยเพราะว่าพอเราอายุมากขึ้นนะคะกล้ามเนื้อเราเนี่ยมันก็จะลดน้อยถอยลงไปนะคะมันก็จะผลิตแต่ไขมันกันขึ้นมาแต่ว่าถ้าเราเนี่ยออกกำลังกายเนี่ยมันก็จะเพิ่มกล้ามเนื้อ
ครับ
กล้ามเนื้อมันก็จะไปทดแทนไขมันแล้วมันก็จะช่วยในการเผาผลาญด้วยเพราะฉะนั้นเรากินอะไรเข้าไปเนี่ยถ้าเราไม่ออกกำลังกายเนี่ยมันก็กินไปมันก็จะอ้วนมากขึ้นนะคะมันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเรากินเท่าเดิมแต่อายุมากขึ้นแล้วทำไมมันอ้วนง่ายจังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อืม อืมอืมฮะ
ก็คือหนึ่งเลยคือออกกำลังกายค่ะต้องหาเวลาให้มันได้นะคะทำให้เป็นวินัยของเรา
ครับ
แล้วก็มันก็จะช่วยในการกระฉับกระเฉงสดใสทำงานมันก็จะไม่แบบอ่อนเพลียอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะแบบทำให้เราดูแบบกลับมาแข็งแรงขึ้น
อืม
แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือการแบบว่าควบคุมอาหารนะคะแต่แม้ก็ไม่ได้แบบว่าโอ้โห เคร่งครัดอะไรมากมันก็ยังกินของอร่อยได้อยู่แต่ว่าเพียงแต่เราก็กำหนดปริมาณของมันจากเคยกินเยอะๆขนมกินเยอะๆก็ลดลงอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็กินอาหารให้มันเป็นประโยชน์อะค่ะผักผลไม้เราก็พยายามหาข้อมูลว่าเฮ้ยกินอะไรแล้วมันดีกับเรากินอะไรแล้วมันช่วยเราอะไรเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ก็เป็นของที่หาได้ตามธรรมชาติไม่ได้เป็นของอะไรหายากแพงหรือว่าอะไรที่มันดูประหลาดหรืออะไรอะค่ะแล้วแม่ก็เป็นคนไม่อด
อืม อืม
คือต้องกินทุกมื้ออะค่ะแล้วก็อย่างที่บอกว่ายังกินของอร่อยอยู่เพียงแต่เราเลือกเท่านั้นเองว่า อันไหนที่มันกินแล้วอ้วนหรืออันไหนที่มันไม่ค่อยมีประโยชน์เนี่ยเราก็จะกินให้มันน้อยลงค่ะ
อืมมีต้นแบบในการที่เป็นไอดอลในเรื่องของการดูแลรูปร่างอะไรอย่างนี้มีไหมครับ
โอ้ยก็หลายคนนะคะแบบแต่ถ้าแบบดาราเมืองนอกนะคะมันก็จะชอบหุ่นของเจนนิเฟอร์อนิสตันชอบแคมเมรอนดิอาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เพราะว่ามันเป็นหุ่นที่ดูแข็งแรงมีกล้ามนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ดูแลรูปร่างเป็นอย่างดีไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่แล้วก็ตามหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมฮะอย่างตัวเองเนี่ยให้ความสำคัญในเรื่องของการดูแลรูปร่างมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ค่อนข้างนะคะเพราะแม่คิดว่าคนเราเนี่ยหน้าเนี่ยแม่ให้มานะคะแต่ร่างเนี่ยเราทำเองได้อะค่ะ
เออ
คือหน้ามันจะมายังไงเนี่ยโอเคหมอเหมออาจจะทำแต่แม่เป็นคนแบบชอบพึ่งวิธีการทางธรรมชาติคือจะไม่ใช้แบบทางวิทยาศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราเป็นคนกลัวเจ็บนู่นนี่นั่นแล้วก็กลัวเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นกับเราแต่รูปร่างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เห็นถึงความตั้งใจและความมีวินัยในชีวิต
อ่า อืม
คือถ้าสมมติว่าคนเราได้รักตัวเองอะค่ะแล้วตั้งใจที่จะทำอะไรให้มันดีๆกับตัวเองเนี่ยมันก็จะเห็นผลกับตัวเองเลยมันไม่ใช่แค่เรื่องรูปร่างดีค่ะมันคือเรื่องสุขภาพดีเราไม่ใช่เอาผอมเอาโล่อะค่ะเราต้องการให้มันมีสุขภาพที่ดีขึ้นมากกว่า
อืม อืม
ค่ะ
อยากฝากถึงแฟนๆให้เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกายหน่อยนะครับ
คือทุกคนสามารถทำได้ค่ะถ้าคุณมีความตั้งใจจริงอะนะคะแล้วก็อยากจะดูแลสุขภาพให้จริงจัง อยากจะฝากไว้ค่ะไม่ว่าจะมีเงินแค่ไหนทำงานหนักแค่ไหนก็ตามเนี่ยสุดท้ายแล้วนะคะเราก็ยังมีร่างร่างเดียวค่ะร่างร่างนี้ที่จะนำเราไปทำงานต่อไปได้อยู่กับคนที่เรารักทำความฝันของเราให้เป็นจริงแต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ดูแลร่างกายเลยมันวันหนึ่งมันก็บอกว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้วนะคุณจะไปไหนทำอะไรอยู่กับใครมันไม่ได้แล้วไง
อืม อืม
แล้วสุดท้ายหาเงินมาเหนื่อยก็เพื่อมารักษามันไม่ใช่คำตอบของชีวิตหรือเปล่าเนี่ยค่ะแปลว่าเราลองตั้งใจสักครั้งหนึ่งที่เราอยากจะดูแลร่างนี้ให้มันแข็งแรงและสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ค่ะ
อืม อืมนิดนึงเกี่ยวกับ feedback ของฉันไปค้างคืนกับซุปตาหลายคนจะทักเรื่องโชว์หน้าสด <laughs> เป็นยังไงบ้าง
มาก ก็มันเป็นรายการที่มันเป็นเรียลิตี้อะค่ะแล้วมันก็จริงๆอะค่ะมันก็อยากให้คนได้รู้ว่า มันก็คือชีวิตจริงของคนไม่ว่าจะเป็นซุปตาร์หรือว่าจะเป็นพิธีกรก็ตามทุกคนมี moment นี้อะค่ะ moment ที่เราก็เป็นธรรมชาติของเราคุยกันแบบที่เหมือนพี่เหมือนน้องกันมันจะนอนแล้วมันจะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมาหน้าแบบโอ้โหเต็มก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็จะได้รู้ว่าชีวิตจริงเราก็เป็นแบบชีวิตจับต้องได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ได้ติดตามรายการฉันไปค้างคืนซุปตา
อืม
feedback ดีมากก็จะมาคอยถามตลอดว่าเป็นยังไงไปที่นั่นที่นี่เป็นยังไงบ้างซุปตาคนนั้นคนนี้เป็นยังไงก็ขอให้ติดตามกันไปตลอดนะคะ
โอเค